อาทิตย์ หนูลองเปิดสิลูก เปิดไปดู พ่อ เนวดูพ่อ นี่แม่ อะไร ไหนพระอาทิตย์ เปิดพระอาทิตย์ให้ครูดูสิ ใช่ไหม พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ พระอาทิตย์พูดสิลูก นี่แม่ คนนี้แม่ แม่ พ่อ ลูกรัก แม่ ไหนพระอาทิตย์ เปิดพระอาทิตย์สิ พระอาทิตย์อยู่ไหน พระอาทิตย์ เนทเปิดพระอาทิตย์ให้ครูดูสิลูก ไหนพระอาทิตย์ นี่ใช่ไหม พระอาทิตย์ นี่ไง